แต่พอมาเจอช่วงนี้เองเนี่ย เอาละราคาขึ้นไปหมดแล้วจะลดราคาได้ไหมครับ มันก็ลดลำบากนะร้านอาหารขึ้นมาแล้วอะ
อืม ต้องคิดเลยครับ
<laughs> เขาไม่ค่อยลดถูกไหม
ครับ
นะเขาจะลดว่าเฮ้ยอยู่ดีๆผมขึ้นไป200ปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าผมไปลดราคาจาก200เนี่ยลดเหลือสัก
ครับ
180 บาทแล้วกัน อุ้ยนี่รายได้คุณ drop เลยนะ
ครับ
top line คุณอะเรียบร้อยเลยนะครับไม่ต้องคิดเรื่องโตคือ drop เลยเพราะนี่เขาไม่ลดอยู่แล้วเขาต้องออกโปรโมชั่นออกนู่นออกนี่ไปเรื่อยๆเพื่อที่จะแบบพยายามประคองยอดขายตรงนี้ไว้อะนะครับแล้วพอมันมาเจอตอนที่คอน
ครับ
sumer เนี่ยมันดูแย่ไปด้วยเนี่ยมันก็เลยกลายเหมือนกับว่ามันไปเจอแบบสองช็อตอะนะครับมันก็เลยทำให้การเติบโตของเขาเนี่ยก็เลยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ในระยะสั้นเนาะแต่ผมคิดว่าระยะยาวๆอ่ะไม่ใช่แค่ After You อย่างเดียวหรอกเดี๋ยวร้านอาหารอื่นๆเองอ่ะเขาก็ต้องมีการปรับตัวปรับนู่นปรับนี่ปรับ mix ปรับ product ปรับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สักพักนึงผมคิดว่าสักประมาณ กลมๆก็อาจจะสักประมาณไม่น่าจะเกิน1ปีบวกลบหรอกผมเดาอย่างนั้น นะครับถ้ากำลังซื้อของเรามันไม่ได้แย่เกินไปเนาะและเซว่าเราไม่ได้มีเหตุการณ์อื่นๆเข้ามาอีกที่แบบมาทำให้กำลังซื้อมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ